ป้าไปดูถั่วขึ้นแล้วค่ะ คุณพ่อปลูกถั่ว เปา บิ๊กเปา บิ๊กเปามีผู้ช่วยนะคะ อุ้ยมีกองขี้ควายด้วยลูก ยิ้มหน่อยลูก <laughs> พี่เสือลูก หญ้าค่ะลูก ตัวนั้นฟางข้าวไหม อู้หญ้า <laughs> ดูคุณพ่อปลูกข้าวโพดแล้วลูก ว้า <laughs> ดูคุณพ่อปลูกข้าวโพด มีเครื่องมือปลูกข้าวโพดด้วย